ครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้เรามาพร้อมกับเจ้าตัว JingGong M แปดเจ็ดศูนย์ ระบบแก๊สนะครับ เป็นตัวต้นแบบที่ทางโรงงานส่งมาให้ทดสอบว่าต้องแก้อะไรหรือเปล่าอันวันนี้เราจะพูดตรงเลยนะว่าต้องแก้ตรงจุดไหนบ้างโอเคนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นระบบแก๊สนะครับ ระบบเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับเจ้าตัว ของมารุอินะครับแก๊สนะครับคราวนี้มาดูกันที่ว่าจุดไหนที่ที่น่าจะต้องแก้บ้างนะครับอย่างอย่างอย่างที่เราได้ทดสอบมาเนี่ยคือทดสอบมาประมาณสองเดือนกว่าแล้ว จุดแรกที่เจอคือระบบซีลนะครับจากโรงงานมาจากโรงงานนะครับ จุดนี้นะครับเจ้าตัวเนี้ยบางทีมันตอกมาไม่ตรงรูเนี่ยเนี่ยผมมาทดสอบแล้วผมเลยต้องนั่งแก้กันนะครับตอกพอตอกมาไม่ตรงรูปุ๊บมันมันไปค้ำไปค้ำอีกด้านหนึ่งของของเจ้าตัวเนี้ยเวลาอัดแก๊สมันเลยดันซีลออกมานะครับซึ่งมันค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่จริงๆแล้วถ้าโรงงาน คิว ซี ดีๆอ่ะจะแก้ตรงจุดนี้ได้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวต้นแบบด้วยมั้งนะครับมาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเราจะอัดแก๊สนะครับอัดแก๊สใส่ที่จุดนี้นี่ที่ magazine อย่างนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวดูอะไรนะครับ เห็นไหม ฟุ้งฟุ้งตัวเนี้ยโรงงานไม่ใส่รองตูดมานะครับเราทำเองได้นะดูรีวิวเก่าๆผมแล้วกันนะครับใช้ใช้ไอตัวสายไฟซิลิโคนแล้วก็ปาดบางๆแล้วก็ใส่เข้าไปในรูเนี่ยรูเติมเนี่ยแล้วกดให้มันให้มันให้มันอยู่ในรองตูดมันจะได้ไม่ฟุ้งออกด้านข้างนะครับแล้วถึงเวลาเนี่ยเวลาเราใส่นะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นพันท้ายอย่างนี้นะครับบีบตรงนี้ตึ๊บ บีบนะครับแล้วเปิดได้นะครับมันต้องบีบบีบนะมันเป็นตัวล็อกอย่างนี้นะครับปึ๊บจากนั้นนะครับเสียบเสียบนี่เข้าไป ฟังดีๆนะครับ เห็นไหม ผมมานั่งไล่อยู่ตั้งนานนะพอปุ๊บเนี่ยไปเจอปัญหาว่ามันจะมีระบบซีลตรงจุดเนี้ยซึ่งโรงงานอ่ะผมแจ้งไปแล้วว่าตรงเนี้ยต้องแก้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันประกบไม่สนิทเนี่ยแก๊สมันจะฟุ้งออกด้านนี้ซึมออกด้านนี้แล้วถึงเวลาทำให้แก๊สหมดเร็วนะครับนั่นแหละแต่ในการยิงก็อยู่ในเกณฑ์ว่ายิงได้นะครับโอเคแล้วก็ปิดฝาเจ้าตัวนี้นะครับคราวนี้มาดู magazine มัน นี่คือตัวต้นแบบมันยังไม่มันยังไม่ได้ใส่ใส่ไอตัว จริงๆมันเขาจะผัดอ่าตัดกระดาษแล้วพันพันใส่เข้ามาสีแดงๆใช่ไหม ถ้าคุณเคยสังเกตไอ้แพลตฟอร์ม magazine ตัวนี้มันจะเป็นตัวเดียวกับไอ้ตัวชักยิงทีละนัด ทีละสามนัดอ่าทีละนัดก็มีทีละสามนัดก็มีที่เป็นปลอกอย่างเงี้ย ซึ่งมันอยู่ในพวกไซม่านะครับที่ที่ในตลาดตอนนี้มีนะไซม่าโคเอ๋อเอ่ออะไร จำจำชื่อไม่ได้อะนั่นแหละก็จะเป็นจะเป็นแบบเนี้ยนั่นแหละครับถึงเวลาก็ใส่ตัวเนี้ย magazine บรรจุสามสิบนัดนะครับคราวนี้ขึ้นลำออกทีละสามนัดและก็สามารถยิงออกทีละหกนัดได้มันในจุดนี้ครับ พอขึ้นลำปุ๊บเจ้าตัวนี้เปิดนะช่องคัดปลอกเปิดปุ๊บเนี่ยมันมีตัวปรับตรงนี้เป็นสามนัดหรือหกนัดได้นะครับ เห็นไหม เอ่อ การขึ้นลำเนี่ยค่อนข้างนิ่มแล้วก็อย่างที่ที่บอกตัวนี้เป็นตัวต้นแบบพอเวลาขึ้นลำปุ๊บคุณดูมือผมครับ สีลอกอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะอาจอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นตัวต้นแบบก็ได้ก็ ส่งมาแบบเกรๆดูก่อนมาเช็คว่าจะแก้จุดไหนบ้างนะครับ ความแรงที่วัดได้นะครับวิ่งอยู่ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยฟุตต่อวินาทีนะครับที่ลูก ศูนย์จุดสอง กรัมยิงออกทีละสามนัดนะอย่าลืมว่ามันออกทีละสามนัดคราวนี้เวลายิงโดนเป้าเนี่ย เออบางครั้งถ้าคุณดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมยิงไอตัวที่วิ่งอยู่สี่ร้อยใช่ไหมหนึ่งนัดหนึ่งนัดอ่ะอ่ากระป๋องไม่ค่อยแกว่งแต่อันเนี้ยยิงสามนัดคือมันจะวิ่งกันอย่างเงี้ยปื๊บเข้าไปแล้วมันซัดโป้ง ก็คือเหมือนมันคูณสามอะนั่นแหละประมาณนั้นและการขึ้นลำมันค่อนข้างนิ่มนะครับขึ้นลำนิ่มมากนะครับเพราะมันเป็นแก๊สไงฮะเดี๋ยวลั่นทิ้งก่อน นะขึ้นลำขึ้น โอเคไหม เออ ขึ้นขึ้นลำนิ่มดีแต่ว่าต้องให้เขาแก้ตรงระบบซีลตรงจุดนี้นะแล้วก็แม็กซีนด้านท้ายนะครับเอ้ย แมกกาซีนที่เก็บแก๊สด้านท้ายนะครับก็นอกนั้นก็ไม่มีจุดอะไรที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับไปดูในการทดสอบเลยว่าโอเคไหม โอเคครับกับเจ้าตัว JingGong M แปดเจ็ดศูนย์ Gas นะครับ ตัวต้นแบบ ไงบ้างการทดสอบครับเจ้าตัวนี้ก็โอเค อย่างที่ผมบอกว่ามันยังเป็นตัวตัวต้นแบบอยู่ที่คือก่อนที่จะผลิตอ่ะอ่าส่งมาเช็คก่อนว่าจะแก้จุดไหนบ้างนี่แหละคือจุดนี้ที่ที่ที่เราเราทดสอบให้โรงงานจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยแจ้งไปแล้วแจ้งโรงงานไปแล้วนะซึ่งมันมาหลายเดือนแล้วล่ะแล้วผมไม่ได้โพสต์ให้พวกคุณดูเพราะผมส่งปัญหาที่ให้ทางตรงดูว่าเอ๊ะจุดนี้ผมต้องการแก้ในจุดนี้นะครับก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะขอบคุณโรงงานที่ส่งของฟรีมาให้ทดสอบชอบมาก ลองเก็บสะสมนะ <laughs> โอเคขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยว ก็วันนี้คงหลายคลิปมั้งก็ดูรีวิวไปแล้วกันเนาะแก้เบื่อโอเคนะครับสวัสดีครับ